ไม่มี เล่มนี้ก็ไม่มี เล่มนั้นก็ไม่มี
เฮ้ย นั่งทำอะไรอยู่อ่ะเพื่อน
ตามีก็ดูเองดิ
นึกว่าดูหนังสือโป๊อยู่ ล้อเล่นว่ะ เห็นแกเครียดๆมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะ
ไม่จะว่าเครียดก็เครียดว่ะ ก็วันนั้นนะคะ
ทำไมวะ
ข้าพาน้องข้าไปดูหนังเรื่องต้มยำกุ้ง พอกลับมา มันก็นึกว่ามันเป็นจาพนม ที่อาละวาดเขาไปทั่ว ถามว่าช้างอยู่ไหน ช้างอยู่ไหน ช้างอยู่ไหน เฮ้ย ข้าละเบื่อจังเลยว่ะ
น้องแกก็แปลกดีนะ
ช้างช้างช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหนบอกกูดิช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหน
แล้วแกจะทำไงต่อไปเนี่ย
ข้าก็พามันไปรักษา หมอก็ให้ยามาเต็มเลย โอ้ย อย่างกับขนมมันเนี่ย ถ้าข้ากินนะนะ ข้าก็คงเอียนแย่เลย ทุกครั้งที่ข้าให้ยามันอ่ะ พอลับหลังข้า มันก็เอายาทิ้งลงหน้าต่าง มีอยู่วันหนึ่งข้าก็ให้ยามันกิน มันก็เจ็บตัวไปนิดหน่อย
ปัญหาทุกอย่างอ่ะไม่มีทางแก้ หนังสือพวกเนี้ยไม่ต้องไปดูมันหรอก เอาออกให้หมดเลย ในเมื่อน้องแกคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นจาพนม แกก็ต้องจินตนาการตามน้องแกไปสิ เพราะว่าคนแบบน้องแกไม่ใช่ผิดปกติหรอก พวกเขาอ่ะป่วยเป็นโรคทางจิตใจ ซึ่งในทางการแพทย์อ่ะเรียกว่าจิตเภท คนพวกเนี้ยเขาจะไม่ยอมรับตัวเองหรอกว่าป่วยอ่ะ ข้าก็มีคำแนะนำให้แกเพียงเท่านี้แหละเว้ย หวังว่าแกคงจะเข้าใจน้องแกนะ
ช้างช้างอยู่ไหน เมื่อไรช้างจะกลับมาที ช้าง
เบนกินยา ถ้านายยอมกินยา ช้างก็จะกลับมาหานายทันที
ช้างช้างกลับมาจริงเหรอ
จริง ถ้านายยอมกินยา
ได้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  ช้างช้างกลับมาแล้ว